อินพรหมยมราชน้ำอันนี้หากเป็นน้ำเต้าแก้วพญาอินทร์เอามาลิ้นใส่ขันอยู่ที่ถาดที่ถาดเอามาลิ้นใส่บาตรเทลงพระยาอินทร์จึงปรงพระราชทานให้แก่พระมนาจารย์ผู้ฉลาดนักปราชญ์ผู้ถวยพรเป็นคำสอนอันประเสริฐน้ำเต้าเกิดเมืองสวรรค์เป็นน้ำจันทร์อันแก่กล้าเอามาให้พญาเจ้ารักษาอยู่ต่อมาน้ำอันนี้หากเป็นน้ำพญายาอันนี้หากเป็นยาของพระเจ้าเราอันนี้หากเป็นเหล่าของนายพรานปู่พระเจ้าให้ข่อยว่าก็จึงได้ว่าญาพระเจ้าให้ข่อยฝ้ายก็จึงได้ฝ้ายท่านบ่วิทย์มันก็บ่แพ้พ่ายท่านบ่ฝ้ายมันก็บ่หายโทษแม่นว่าน้ำเต้าแก้วแตกกระจายกระจายยายไปคนละแหงแบ่งไปคนละกำเม็ดหนึ่งตกไปทำพระคู่หาเม็ดหนึ่งตกไปกำลังกาเกาะใหญ่เม็ดหนึ่งตกไปใส่น้ำสมุทรหลวงคนทั้งปวงหายโรคผ้าพยาธิหายแม่นว่าน้ำเต้าแก้วแตกกระจายกระจายพอจะควายสมือเบียงขวาพวกเจ้าให้ได้ก้อนคำลานพอจะควายสมือเบียงซ้ายพวกเจ้าให้ได้ก้อนคำต่ำพอจะควายสมือผัวเมียอยู่น้ำกันอายุยืนพันปีว่ามีเถาพอจะควายใส่ถุงผู้เฒ่าเป็นสาวหนุ่มขนมคืนควายใส่ผู้บ่าวผู้สาวก็งามตาเกี้ยงปอดควายใส่คนตาบอดก็แจ้งหูสอดงามพระย่ามาเหลียวเห็นตกใจจนสะท้านไฟใส่คนหัวล้านก็ผมปงดำงามไฟใส่ไห้ก็เป็นแตงด้วยหนาไฟใส่หน้าก็เป็นเข่าห่วงใหญ่ไฟใส่ไม้ก็เป็นไม้แก่นจันหอมไฟใส่คนผอมคนโซ่ก็พี่ก็อ้วนไฟใส่แม่ห่างแม่ไม้ผู้บ่าวแลนตามหลังเวินเวินไฟใส่แก่ห่างเงินซ่านมีแต่เขาแต่ของเราบ่อึดบ่อยากไฟใส่คนทุกข์ยากก็เกิดทางเกิดมีน้ำอันนี้เนี่ยมันเป็นเมืองสวรรค์ชั้นฟ้าเอามาเป็นน้ำลาภน้ำรวยเป็นน้ำดีอันวิเศษของแก่
พากันสาธุเอาซุมเจ้า